สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกทุกท่าน ส้มฉุนนิยายเสียงมาแล้วนะคะสำหรับวันนี้ส้มฉุนขอเสนอนิยายเสียงเป็นตอนแรกในนิยายเสียงเรื่องสอนรักมาเฟียค่ะ พร้อมหรือยังคะ เชิญติดตามรับฟังค่ะ คนที่มีชื่อในสัญญาคือโทมัสเรลดาและมีผู้ค้ำคือมิสพบรักเกือบจะร่ำรวยครับนาย ฮะ ชื่ออะไรนะ ชื่อแปลกมาก จากที่เราสืบทราบมา เธอเป็นคนไทยที่เข้ามาทำงานที่นี่ถูกต้องตามกฎหมายด้วยนะครับ และเธอก็ยังทำงานที่คาสิโนของเราด้วย ไซมอนไม่สนใจรายละเอียดของสัญญา แต่เขารู้สึกขบขันกับชื่อของผู้ค้ำประกันมากกว่า ชื่อค่อนข้างแปลกประหลาดสำหรับเขามาก เอาล่ะ นายจัดการได้ตามความเหมาะสมนะ อย่าลืมว่ากฎก็ต้องเป็นกฎ ครับนาย ประเทศโมนาโคเป็นประเทศที่มีขนาดเล็ก เล็กเป็นอันดับสองของโลก เป็นประเทศที่มีความเวอร์วังอลังการ หรือว่าความหรูหราไฮโซ เรียกว่าประเทศนี้เป็นประเทศที่รวยโคตรโคตรแบบว่ารวยโคตรพ่อโคตรแม่เลยทีเดียว เหตุผลที่อภิมหาเศรษฐีของแต่ละประเทศย้ายมาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ ก็เพราะว่าเมืองนี้ไม่มีการจัดเก็บภาษีมรดกหรือภาษีรายได้ ดังนั้นพวกดารานักฟุตบอลหรือแม้แต่นักแข่งรถฟอร์มูล่าวันก็จะย้ายมาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ คนที่นี่ส่วนใหญ่พูดภาษาฝรั่งเศส ประเทศประเทศนี้มีขนาดพื้นที่ หนึ่งจุดเก้าหก ตารางกิโลเมตร เล็กกว่ากรุงเทพมหานครของเรา หนึ่งพัน เท่า เป็นเมืองเล็กๆที่ขนาดว่าคุณสามารถวิ่งรอบประเทศได้ภายในวันเดียว ในประเทศนี้มีประชากรแค่ สามหมื่น กว่าคน ประเทศนี้มีความงดงามดังสวรรค์บนดิน เพราะมีส่วนที่ติดชายหาดทะเลเมดิเตอร์เรเนียนทั้งเมือง สำหรับเมืองนี้มีฤดูกาลเหมือนกับยุโรปทั่วๆไปก็คือฤดูใบไม้ผลิ ฤดูใบไม้ร่วง ฤดูร้อน และฤดูหนาว ประเทศโมนาโคเป็นประเทศที่ร่ำรวยมั่งคั่งก็จริง เนื่องจากมีพื้นที่ขนาดเล็ก ดังนั้นประเทศนี้จึงไม่มีสนามบิน ผู้คนที่จะมาที่นี่ทุกคนจะต้องบินไปลงที่สนามบินเมืองนีส หรือที่คนไทยเรียกว่าเมืองคาน เมืองที่มีเทศกาลหนังเมืองคานที่ยิ่งใหญ่ และเมื่อคุณบินมาถึงสนามบินนีสแล้ว การที่คุณจะเดินทางไปประเทศโมนาโค คุณสามารถทำได้ดังต่อไปนี้ หากคุณเป็นคนรวยมากๆ คุณก็สามารถนั่งเฮลิคอปเตอร์ส่วนตัวเข้าไปได้เลย หรือถ้าคุณไม่มี คุณก็ใช้บริการเฮลิคอปเตอร์แท็กซี่ นั่งได้ครั้งละ หก คน ใช้เวลาบิน เจ็ด นาที มีเที่ยวบินวันละ ห้าสิบ เที่ยวต่อวัน และออกทุกๆ สิบห้า นาที จะออกเดินทางจากสนามบินนีสสู่โมนาโค และเมื่อถึงโมนาโคแล้วก็จะมีรถลีมูซีนจะมารับคุณและพาคุณไปส่งยังโรงแรม วิลล่า คฤหาสน์ หรือบ้านพักของคุณ และอีกวิธีที่คุณสามารถที่จะเดินทางจากสนามบินนีสสู่โมนาโคก็คือการนั่งแท็กซี่เข้าไป ซึ่งจะใช้เวลา สี่สิบห้า นาที แต่ขอบอกว่าเส้นทางนี้ฮาฤโหดมากๆ เนื่องจากเส้นทางจะเป็นภูเขาลดเลี้ยวเคี้ยวคด ซึ่งค่อนข้างน่ากลัวมากทีเดียว และเส้นทางสุดท้ายก็คือคุณสามารถนั่งรถไฟ จากสนามบินนีสใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงเข้าสู่ประเทศโมนาโค ประเทศที่ได้ชื่อว่าเป็นประเทศค่าครองชีพแพงที่สุด เหมือนกับฉันและเพื่อนของฉันที่เราตกลงกันว่าเราจะมาขุดทองกันที่ประเทศนี้ ประเทศโมนาโค ฉันพบรักเกือบจะร่ำรวย นามสกุลของฉันมันก็บ่งบอกทุกอย่างในชีวิตของฉันอยู่แล้ว ว่าทุกอย่างที่มีก็ได้แค่เกือบจะ พบรักเดินทางเข้ามาในโมนาโคอย่างถูกต้องตามกฎหมายของประเทศโมนาโค เพื่อมาทำงานที่นี่ พบรักและแพตตี้สองสาวเพื่อนซี้สองคน สมัครงานมากับเอเจนซี่รายใหญ่ เพื่อมาทำงานที่คาสิโนโนวาประเทศโมนาโค เมื่อสองคนมาถึงที่นี่ ทั้งสองตื่นตาตื่นใจมากกับการได้มาต่างประเทศครั้งแรก และได้มาเยือนประเทศที่มีค่าครองชีพแพงที่สุดในโลก ทั้งสองหวังว่าการที่มาที่นี่และมาทำงานที่นี่ เพื่อที่จะเก็บเงินและจะได้มีอนาคตที่ดีขึ้น พบรักและแพตตี้เป็นเพื่อนที่สนิทกันมาก ด้วยเพราะว่าทั้งคู่เรียนมาด้วยกัน และทั้งสองมีชีวิตที่ไม่แตกต่างกันนัก ทั้งสองจึงรักกัน และช่วยเหลือเกื้อกูลกันมาตลอดเวลา ชีวิตของเธอทั้งสองเติบโตมาด้วยการปากกัดตีนถีบ เธอรับจ้างทำงานทุกอย่างเพื่อแลกกับเงินและส่งเสียตัวเองให้ได้เรียนหนังสือ เธอทั้งสองคนเรียนจบปริญญาตรีแล้ว และมีเงินเก็บส่วนหนึ่ง ในวันหนึ่ง แพตตี้เพื่อนรักของเธอได้ชักชวนให้พบรักมาที่โมนาโคเพื่อมาทำงานเก็บเงิน แต่ความจริงแล้ว แพตตี้มาที่นี่ก็เพื่อมาหาคู่ครอง เพราะเธอรู้ว่าถ้ามาที่โมนาโค มีแต่คนรวยๆทั้งนั้น เธอหวังว่าสักวันหนึ่ง เธอจะได้เป็นมาดาม หญิงสาวทั้งสองใช้เงินเก็บก้อนสุดท้ายที่มีในชีวิต เดินทางมาทำงานที่นี่ การเดินทางเป็นไปอย่างเรียบร้อย ราบเรียบดี ด้วยว่าโมนาโคไม่มีสนามบิน ดังนั้นเมื่อพวกเธอทั้งสองเดินทางมาถึงสนามบินเมืองนี้แล้ว ก็ต้องนั่งรถเมล์หรือแท็กซี่ต่อไปยังโมนาโค โดยใช้เวลา สี่สิบห้า นาที ระหว่างทางถนนคดเคี้ยวเลี้ยวลด โค้งหักศอกเยอะแยะมากมาย สองสาวนั่งกันหน้าซีดเซียว เพราะไม่คุ้นชิน กับเส้นทางสภาพนี้ แพตตี้ เอ่ยถามคนขับขึ้น นานไหมกว่าจะถึงโมนาโค คนขับแจ้ง อีกประมาณ ยี่สิบ นาทีครับ คุณนาย อุ๊ย แพตตี้ได้ยินดังนั้น เธอเชิดคอระหง เมื่อได้ยินคนขับรถเรียกเธอว่าคุณนาย พบรัก ฉันเหมือนคุณนายมากเลยใช่ไหม รู้สึกดีใจจังเลย แพตตี้ ฉันว่าฉันไม่ไหวแล้วล่ะ ฉันจะอ้วกออกมาแล้วล่ะ เธอ เธอมียาดมไหม แพตตี้รีบส่งยาดมให้กับพบรัก เพราะเธอเห็นว่าพบรักกำลังจะไม่ไหวแล้ว และเมื่อแท็กซี่จอดสนิท แล้วแจ้งสองสาวว่าถึงที่หมายแล้วนะครับคุณนาย คาสิโนโนวา เมื่อเธอทั้งสองจ่ายค่าแท็กซี่เสร็จแล้ว ก็เดินเข้าไปที่เคาน์เตอร์ของคาสิโน แจ้งความประสงค์ว่าเธอมาทำงานตามที่จดหมายเรียกตัวฉบับนี้ เมื่อเจ้าหน้าที่เห็นจดหมายก็พาทั้งสองไปที่ออฟฟิศฝ่ายบุคคล เมื่อสองสาวมาถึงฝ่ายบุคคล ทั้งสองก็ต้องผิดหวัง เพราะว่าทางฝ่ายบุคคลแจ้งว่าในตำแหน่งที่พวกเธอสมัครงานมาในตอนนี้ไม่ว่าง แต่ถ้าหากว่าเขาทั้งสองจะทำงานที่นี่ ก็ให้ไปทำในตำแหน่งพนักงานเสิร์ฟชั้น วี ไอ พี ที่ตอนนี้กำลังต้องการคนอยู่ ซึ่งค่าตอบแทนก็จะน้อยกว่าตำแหน่งที่พวกเธอสมัครมาเล็กน้อย แต่ทางคาสิโนก็มีที่พักอาหาร พร้อมให้กับพนักงานต่างถิ่น ถ้าหากสนใจที่จะทำ พบรักกับแพตตี้ไม่มีทางเลือกแล้ว เพราะไหนๆพวกเธอก็มาถึงที่นี่แล้ว ก็ต้องลองดูสักตั้ง เมื่อสองสาวตกลงปรงใจแล้วว่าจะอยู่ที่นี่และทำงานในตำแหน่งพนักงานเสิร์ฟ พนักงานก็นำสองสาวมาที่ที่พัก และแจ้งว่าเธอทั้งสองจะต้องเริ่มทำงานอีกสองวันข้างหน้า พบรัก ฉันว่าเธอต้องไปเปลี่ยนนามสกุลแล้วล่ะ ตอนนี้ฉันชักจะเชื่อแล้วนะว่าการที่เราพลาดอะไรดีๆในชีวิตไปหลายอย่างเนี่ยเป็นเพราะนามสกุลของเธอแน่นอน ทุกอย่างเกือบจะเกือบจะตลอดแพตตี้บ่นขึ้นมา นี่เธอจะบ้าเหรอก็แค่นามสกุลปะวะ ไม่ไหวล่ะฉันขอนอนก่อนแล้วกันเหนื่อยเหลือเกินเหนื่อยเหนื่อยมากกับการเดินทางพูดจบพบรักก็ล้มตัวลงนอนตื่นตื่นพบรักตื่นเราออกไปท่องราตรีค่ำคืนนี้กันเถอะไปดูซิว่าเมืองแห่งความเลิศหรูจะเป็นยังไงแพตตี้เอ่ยชวนพบรักที่ค่อยๆลืมตาขึ้นไปสิฉันก็อยากจะเห็นเหมือนกันพูดจบสองสาวก็เริ่มแต่งตัวเพื่อที่จะออกไปท่องราตรีแพตตี้ นี่เธอใส่ขนาดนี้เลยเหรอ พบรักถามเพื่อนเมื่อเหลือบไปเห็นว่าขณะนี้แพตตี้อยู่ในชุดราตรีเปิดหลังสีชมพูหวานสวยเซ็กซี่ในขณะที่เธอสวมใส่แค่ชุดเดรสธรรมดาไม่ได้สิมาถึงถิ่นไฮโซทั้งทีต้องจัดหนักซะหน่อย ฉันเพิ่งรู้นะว่าเธอมีชุดแบบนี้ด้วย อ๋อชุดนี้น่ะเหรอฉันก็มีชุดนี้ล่ะชุดเดียวจากประตูน้ำน่ะ ทั้งสองสาวหัวเราะกันร่าและเมื่อทั้งสองแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วพร้อมหรือยังพบรัก พร้อมแล้วจ้ะโอเค พบรักส่งสัญญาณสัญลักษณ์มือบอกเพื่อนสาว let's go และเมื่อทั้งสองเดินพ้นออกมาจากที่พัก ว้าวสมคำล่ำลือจริงๆเลยเมืองฟ้าเมืองสวรรค์ชัดๆเพราะตอนนี้ถนนหนทางเต็มไปด้วยผู้คนที่ออกมาเดินกันขวักไขว่แสงสีเสียงไฟประดับประดาตามท้องถนนหนทางสวยงามมากบนท้องถนนมีแต่รถซุปเปอร์คาร์ที่วิ่งกันวุ่นสองสาวตื่นตาตื่นใจมากเพราะนี่คือการเดินทางมาเมืองนอกเป็นครั้งแรก เพิ่งจะรู้นะเนี่ยว่าเมืองคนรวยๆเขาอยู่กันแบบนี้นะเหรอ ร้านอาหารเต็มไปด้วยผู้คนที่แต่งตัวหรูหราไฮโซ พบรัก ฉันว่ามันต้องแพงมากๆแน่นอนเลยราคาอาหารแต่ละมื้อฉันก็ว่าแบบนั้นล่ะพูดแล้วก็หิวไม่นะแพตตี้เราไม่มีเงินมากมายพอที่จะไปนั่งร้านอาหารกับคนพวกนั้นแน่ เราเดินไปทางโน้นดีกว่าโน่นโน่นฉันเห็นชายหาดอยู่ตรงโน้นเราเดินไปดูกันดีกว่าถ้าเธอหิวนะเดี๋ยวเราซื้ออะไรที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตไปกินกันที่ห้องพักดีกว่าไหมพูดจบพบรักก็เดินนำไปแพตตี้เดินตามและตรงดิ่งไปยังชายหาดเมื่อเดินมาถึงที่นี่โอ้สวยจริงๆเลยเพราะที่นี่ก็คือท่าเทียบเรือยอชต์ที่มีวิวที่สวยที่สุดมีเรือยอชต์จอดเทียบท่าอยู่เป็นจำนวนมากมีตั้งแต่เรือยอชต์ขนาดเล็กจนถึงขนาดใหญ่ ว่ากันว่าค่าจอดเรือที่นี่แพงมาก สองสาวเดินชมวิวชายหาดกันอย่างเพลิดเพลิน สนุกสนาน สลับกับการถ่ายรูป โดยเฉพาะแพตตี้ เธอมีความสุขมากที่ได้มาที่นี่ เธอหลงไหลมนต์เสน่ห์ของโมนาโคเข้าแล้วล่ะ ในขณะที่ทั้งสองกำลังเพลิดเพลินอยู่นั้น พบรัก เธอรู้สึกว่ามีใครบางคนจ้องมองมายังเธอ แพทแพท ฉันรู้สึกว่ามีใครบางคนจ้องมองพวกเราอยู่นะ แน่นอนอยู่แล้วจ้า เพราะว่าทั้งชายหาดนี้มีแค่เราสองคนเท่านั้นที่สวยที่สุด แพตตี้บอกกับเพื่อนรัก และเมื่อพบรักลองมองรอบๆกาย ก็สังเกตได้ว่ามันใช่จริงๆ เพราะมีแต่สายตาของหนุ่มๆจ้องมองมายังพวกเธอทั้งนั้น อาจจะเป็นไปได้ว่าพวกเธออาจจะเป็นชาวเอเชียเลยดูโดดเด่นกว่าพวกเขาก็ได้ เมื่อคิดได้เช่นนั้น เธอก็โล่งใจ นี่พบรักทำตัวปกติเถอะ คิดเสียว่าเราเป็นนักท่องเที่ยว เรามาที่นี่ มาเที่ยว ทำตัวเนียนๆ ให้เข้ากับพวกเขาเถอะ เดี๋ยวพอเราเริ่มทำงาน เราก็คงไม่มีเวลาได้มาเดินหรูหราแบบนี้แน่นอน ในขณะที่ทั้งสองกำลังคุยกันอย่างออกรส พบรัก พบรัก เธอดูฝรั่งคนนั้นสิ โอ้ ช่างโก้จริงๆ คนไหนล่ะแพท ก็คนที่กำลังลงมาจากเฟอร์รารี่สีเหลืองนั่นไง ดูสิ หล่อถูกใจฉันมาก ว้าว คนนี้ล่ะ สเปคของฉัน พ่อของลูกฉันแน่นอน แพตตี้มองชายหนุ่มอย่างไม่ละสายตา พบรัก พบรัก เขามองมาที่ฉันด้วยนะ เขายิ้มให้ฉันด้วย แกเห็นไหม แกเห็นใช่ไหม ยายแพท ตื่น นี่แกเล่นจ้องมองเขาปากค้างขนาดเนี้ย เขาไม่มองแกกลับ ก็ประหลาดล่ะ ไปไป เราเดินไปตรงจุดชมวิวดีกว่า ฝรั่งก็คนอย่างเรานี่แหละ ดีกว่าเราก็แค่ว่าพวกเขาขาวกว่าเราแค่นั้นเอง เพราะว่าพบรักไม่ได้มองว่าพวกฝรั่งแตกต่างไปจากเธอเลย เธอจึงไม่ตื่นเต้น แต่แพตตี้ดูจะดีดามากกว่า เพราะความใฝ่ฝันของเธอ เธอมาที่นี่ก็เพราะว่าเธออยากเป็นมาดามของใครสักคนที่ร่ำรวยมหาศาล ในขณะที่สองสาวกำลังก้าวเดินออกไปยังจุดชมวิว พบรัก ฝรั่งคนนั้นกำลังเดินตามเรามาด้วยนะ ฉันว่าเขาสนใจฉันแล้วล่ะ แพตตี้ส่งสัญญาณให้พบรักหยุดเดิน เพราะเธอเห็นว่าชายที่หมายตากำลังเดินตรงมายังเธอ พบรักค่อยๆชะลอ แต่แพตตี้เธอหยุดเดินและยืนรอ เหมือนกับว่าเธอรู้ว่าชายคนนี้กำลังสนใจเธอและเดินตรงมาหาเธอ และแล้วก็เป็นไปตามที่เธอคาดหวัง ชายหนุ่มคนนั้นเดินตรงมายังเธอและกล่าวทักทายพร้อมแนะนำตัว สวัสดีครับ ผมโทมัสแวนด้าครับ ไม่ทราบว่าคุณผู้หญิงชื่ออะไรครับ ฉันแพตตี้ค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ คุณแพตตี้ แพตตี้ส่งมือทักทายชายหนุ่ม ชายหนุ่มจับมือเธอไว้ และจูบลงบนหลังมือของเธอเบาๆ แพตตี้รู้สึกร้อนผ่าไปทั้งตัว นี่แค่ทักทายนะเนี่ย จะให้เกียรติผมดินเนอร์กับผมสักมื้อ ได้ไหมครับคนสวย แพตตี้ดีใจมากที่ได้ยินคำเชิญชวนจากชายหนุ่ม แต่แต่ดิฉันมีเพื่อนมาด้วยนะคะ ไม่เป็นไรเลยครับ ด้วยความยินดี ถ้าคุณผู้หญิงไม่รังเกียจ แพตตี้ส่งสัญญาณมือเรียกพบรักให้เดินเข้ามาหาเธอ และเมื่อพบรักมาถึง เธอรีบแนะนำตัว เออพบรักนี่คุณโทมัส คุณโทมัสคะ นี่เพื่อนของดิฉันค่ะ พบรักค่ะ ฮะ พบรัก ชื่อเธอแปลกดีนะครับ โทมัสยิ้มมุมปาก พบรักไม่ชอบใจนัก เมื่อโทมัสบอกว่าชื่อของเธอมันแปลก เพราะเธอชื่นชอบกับชื่อของเธอมาก พบรักเขาชวนเราไปทานอาหารเย็นน่ะ แพตตี้กระซิบเบาๆ ฉันว่าอย่าไปเลยแก เรามาที่นี่เพิ่งมาถึงวันแรกนะ ยังไม่รู้จักกันดีพอ อย่าดีกว่า ไม่นะ พบรัก แกก็รู้ว่าฉันมาที่นี่เพื่ออะไร เมื่อมีโอกาส ฉันจะไม่ยอมพลาดมันเด็ดขาด และฉันก็ตอบตกลงเขาไปแล้วด้วย แล้วเขาก็ไม่ขัดข้อง น่า พบรัก ไปนะ ไปกับฉันนะ ฉันอยากรู้นะว่าคนรวยๆ เขากินอะไรเป็นอาหารกัน นะ พบรักนะ ด้วยว่าพบรักก็รักและเป็นห่วงเพื่อนมาก เธอเลยปฏิเสธเพื่อนไม่ได้ เอ้า ไปก็ไป แพตตี้ฉีกยิ้มกว้างอย่างดีใจมาก เพราะว่าถึงเธอจะกล้ากากัน แต่เธอก็ยังมีความกังวล ถ้าหากพบรักไม่ไปด้วย เมื่อพบรักตอบตกลง แพตตี้รีบเดินไปควงแขนโทมัส พร้อมกับตอบรับว่า ถ้าอย่างนั้นเราไปกันเถอะค่ะ พูดจบ โทมัสก็ยกมือส่งสัญญาณเรียกอะไรบางอย่าง สองสาวถึงกับตกตะลึง เพราะในชีวิตของพวกเธอไม่เคยนั่งซุปเปอร์คาร์มาก่อนเลย สิ้นสัญญาณมือจากโทมัสก็มีรถซุปเปอร์คาร์เฟอร์รารี่หรูสามคัน มาจอดเทียบที่ถนน โทมัสพูดคุยกับคนขับ และสั่งให้แพตตี้ไปนั่งคันหนึ่ง อีกคันหนึ่งก็เป็นของพบรัก ส่วนเขานั่งไปกับคันแรก รถยนต์สามคันค่อยๆขับตามกันมาอย่างช้าๆ แพตตี้หัวใจเต้นโครมคราม หลงไหลไปกับความสวยหรูของที่นี่ และคิดในใจว่าเธอจะต้องได้เป็นมาดามแน่นอน ในส่วนของพบรัก เธอไม่ได้ตื่นเต้นอะไรเลยสำหรับการมาที่นี่ เพราะจุดประสงค์ของเธอก็แค่มาทำงานที่นี่เพื่อเก็บเงิน และเมื่อสิ้นสุดสัญญาจ้างงาน เธอจะกลับไปใช้ชีวิตที่เมืองไทยแบบพอเพียง พบรักอดที่จะสงสัยไม่ได้ว่ารถจะพาเธอไปที่ไหนกันแน่ เอ่อ คุณคะ ไม่ทราบว่า คุณจะพาดิฉันไปที่ไหนคะ พบรัก เอ่ยถามโชเฟอร์ โชเฟอร์ตอบกลับมาว่า คุณผู้หญิงครับ คุณเห็นยอดเขาข้างหน้าของเราไหมครับ ที่นั่นล่ะครับ ที่ผมจะไปส่งคุณ ข้างบนนั้นจะเป็นจุดชมวิวของเมืองเมืองนี้ที่สวยงามที่สุดและสูงที่สุด บนนั้นจะมีพระราชวังอยู่ด้วย ถนนในโมนาโคค่อนข้างที่จะแคบและคดเคี้ยว เพราะว่าภูมิประเทศเป็นแบบ หน้าติดทะเล หลังชนภูเขา ถึงว่าเป็นเมืองที่มีฮวงจุ้ยที่ดีที่สุด ที่นี่ใช้เงินสกุลยูโร แม้ประเทศนี้จะไม่ได้อยู่ใน อี ยู ก็ตาม สองข้างทางที่รถพาสองสาวขึ้นมาบนถนน ภูเขาทิวทัศน์ด้านล่าง ช่างสวยงามเหลือเกิน ในยามค่ำคืน แสงไฟสลัวสลัวระยิบระยับ เปรียบเสมือนว่าในค่ำคืนนี้ เธอทั้งสอง คือนางฟ้า เมื่อรถยนต์ทั้งสามคันมาถึงที่หมายแล้ว เมื่อรถจอดสนิทก็มีบริกร คอยเปิดประตูให้ แพตตี้เดินลงไปอย่างเชิดระหงสง่างาม และรีบเดินไปควงแขนของโทมัส เหมือนกับแสดงความเป็นเจ้าของ ส่วนพบรักกล่าวขอบคุณคนที่เปิดประตูรถให้เธอ และยิ้มให้อย่างสุภาพ แบบสยามเมืองยิ้ม แล้วทั้งสามก็เดินเข้าไปในร้านอาหารแห่งนั้น โดยที่แพตตี้เดินเคียงข้างกับโทมัสอย่างสง่างามสวยงาม ส่วนพบรักเธอเดินตามหลังคนทั้งสอง เธอมีความรู้สึกว่าในค่ำคืนนี้เธอเปรียบเสมือนคนรับใช้ของซินเดอเรลล่า ซึ่งซินเดอเรลล่าในค่ำคืนนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหน ก็คือเพื่อนรักของเธอ แพตตี้ เพื่อนของเธอเอง เมื่อก้าวเข้ามาภายในร้านอาหาร ทุกสายตาจับจ้องมายังเขาทั้งสาม พบรักรู้สึกประหม่าเล็กน้อย เพราะเกิดมาไม่เคยได้เข้ามาใช้บริการอะไรที่มันหรูหราขนาดนี้ พนักงานเสิร์ฟโค้งคำนับพวกเขาทั้งสามอย่างสุภาพ และเดินนำไปยังโต๊ะอาหารที่โทมัสเลือกเอาไว้แล้ว เป็นโต๊ะที่สุดแสนจะโรแมนติก ที่สามารถมองเห็นวิวทะเล พบรักมองไปนอกกระจก อะไรมันจะสวยขนาดนี้ ทะเลกับท้องฟ้ามีเส้นที่มาบรรจบกัน มองไปไกลจนสุดลูกหูลูกตา สีน้ำทะเลลดหลั่นกันไป อย่างกับว่ามีใครมาแต่งแต้มสีสัน ในเวลานี้เป็นเวลาที่ดวงอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้า แสงอาทิตย์กระทบกับสายน้ำ ส่งแสงระยิบระยับเป็นประกายทอง มันเป็นภาพที่สวยงามยิ่งนัก ในขณะที่เธอกำลังดื่มด่ำอยู่กับธรรมชาติตรงหน้า เธอก็ต้องสะดุ้งเล็กน้อย เมื่อแพตตี้กระซิบบอกเธอว่าอยากจะเข้าห้องน้ำ คุณโทมัสคะ พวกเราขอตัวเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ แพตตี้บอกกล่าวกับโทมัส เชิญครับ เดี๋ยวดิฉันกลับมานะคะ แพตตี้พูดพร้อมกับส่งสายตาหวานฉ่ำให้กับเขา เมื่อสองสาวมาถึงห้องน้ำ อุ๊ย ฉันอยากจะกรี๊ดดังๆจังเลย ทำไม ทำไมฉันโชคดีขนาดนี้ คุณโทมัสเขาต้องรวยมากแน่ๆ เธอว่าไหมพบรัก เธอดูสิ ความหรูหรา ความอลังการ ฉันใฝ่ฝัน ฉันใฝ่ฝันมานานแล้ว ฉันจะต้องขึ้นไปยืนเคียงข้างกับเขาให้ได้ ฉัน ฉันนี่แหละ ฉันต้องเป็นเนื้อคู่ของเขาแน่ๆ แพตตี้ เธอเพิ่งจะเจอเขาไม่กี่ชั่วโมงเองนะ แล้วยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขามีประวัติเป็นมายังไง พบรัก นี่เธอไม่คิดจะให้กำลังใจอะไรฉันบ้างเลยหรือ รู้ไหมว่าฉันตกหลุมรักเขาแล้วล่ะ เนื้อคู่ เนื้อคู่ของฉันจริงๆ เมื่อเห็นว่าเพื่อนน้อยใจ พบรักก็เลยต้องตามน้ำไป เอาละเอาละ ซินเดอเรลล่าคืนนี้ต้องเป็นเธอแน่นอน และพร้อมหรือยังคะ คุณซินเดอเรลล่าจะได้ออกไปเจอกับคุณเจ้าชายของเธอเสียที เชิญเสด็จเจ้าค่ะ ด้วยท่าทีที่แสดงออกมาทำให้แพตตี้ยิ้มแฉ่งดีใจที่เพื่อนรักคอยตามความคิดของเธอ และเมื่อหญิงสาวเดินออกมาจากห้องน้ำ ในขณะที่เดินออกมาจากห้องน้ำ ร่างของพบรัก ก็ชนเข้าจังเบอเร่อกับชายหนุ่มหน้าตาหล่อเหลา เขาแต่งกายสุภาพเรียบร้อย เขาเดินชนเธอด้วยแรงประทะ ทำให้เธอลงไปกองอยู่กับพื้น โดยที่เขาไม่สนใจใยดีอะไรเธอเลย และไม่กล่าวขอโทษเธอด้วย แถมเขาก็ยังคงเดินตรงไปข้างหน้า ยังกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น พบรัก โกรธมาก ไอ้คนไม่มีมารยาท ไอ้คนบ้า ขณะที่เธอกำลังบ่นอยู่นั้น แต่แล้วก็มีสองหนุ่มช่วยกันพยุงเธอขึ้นมา คุณผู้หญิงครับ เจ็บตรงไหนบ้างหรือเปล่าครับ เปล่าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ดิฉันไม่ เอ่อ พบรัก ยังพูดไม่ทันจบประโยค สองหนุ่มก็รีบเดินตามชายรูปงามคนนั้นไป นี่มันวันเฮงซวยอะไรของฉันเนี่ย แต่ด้วยความว่าพบรักเป็นคนที่ไม่ยอมคน และเธอไม่ชอบที่เขาทำตัวไม่เป็นสุภาพบุรุษเอาเสียเลย กับสุภาพสตรีอย่างเธอ เธอมองหาแพตตี้เพื่อนรัก แต่ตอนนี้แพตตี้ไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้ว แพตตี้กำลังเดินดิ่งตรงไปยังโต๊ะที่โทมัสนั่งรออยู่ พบรักเดินตามชายหนุ่มรูปงามไป ไม่ใช่เดินตามสิ เธอแทบจะวิ่งตามเขาไปเลยล่ะ เมื่อถึงระยะประชันชิด ซึ่งมันยากมากที่จะเข้าถึงตัวเขา อีกอย่างชายสองคนที่ช่วยเธอเอาไว้ก็เดินประกบ อยู่ข้างหลังเขา พบรักตัดสินใจว่าเธอจะต้องแหวกชายสองคนนี้ไป เพื่อที่จะได้ถึงตัวเขา ในจังหวะที่เธอแหวกร่างของชายสองคนนี้ เข้าไปก็เป็นจังหวะที่ชายรูปงามหยุดและหันมามองพอดี เธอเลยชนกับเขาเข้าอย่างจัง แต่เขาไม่สะทกสะท้าน เพราะเขาเป็นคนที่รูปร่างสูงใหญ่กำยำกว่าเธอมาก ความสูงของพบรักเมื่อเทียบกับเขาแล้ว เธอสูงแค่แผงอกของเขาเท่านั้นเอง แรงปะทะทำให้เธอติดแหมะอยู่ตรงที่แผงอกอันแกร่งกำยำของเขา น้ำหอมที่เขาใช้มันหอมยั่วยวนใจเหลือเกิน พบรักรู้สึกเคลิบเคลิ้ม แต่แล้วชายหนุ่มก็เอามือหนาแกร่งค่อยๆแกะร่างของเธอออกจากตัวของเขา ราวกับว่าร่างของเธอเปรียบเสมือนจิ้งจกหรือตุ๊กแกก็ไม่ปานที่เกาะติดแผงหน้าอกเขาไว้ เพราะเขาใช้แค่สองนิ้วแกะร่างเธอออกจากกายกำยำของเขา พร้อมทั้งส่งเสียงดุดันใส่เธออีก ทำไมซุ่มซ่ามจัง เดินชนฉันแล้วไม่คิดจะขอโทษเลยหรือไง เสียมารยาทมาก เขามองมายังเธอที่ยืนอยู่ตรงหน้าอย่างเกรี้ยวกราดและตะคอกใส่เธอ นี่คุณ ประโยคพวกนี้ฉันน่าจะเป็นคนด่าคุณมากกว่า คนไม่มีมารยาท ต่ำ นี่เธอว่าอะไรนะ ชายหนุ่มโกรธมากกับคำพูดของเธอ เพราะในชีวิตเขาไม่เคยมีใครมาว่าเขาเลยแบบนี้ ฉันว่าคุณต่ำไม่มีมารยาท คุณชนฉันลงไปกองอยู่กับพื้น คุณไม่กล่าวขอโทษฉันสักคำ แถมคุณก็เดินจากฉันมาเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น คุณมัน คุณ นี่ หยุด อย่ามากล่าวหาฉันนะ ฉันเดินไปชนเธอตอนไหนไม่ทราบ แม่สาวน้อย ชายหนุ่มตอบกลับ พร้อมทำตากรุ้มกริ่มใส่เธออีก พอพูดว่าสาวน้อย พบรัก เกลียดสายตาแบบนี้ของเขามาก คุณอย่ามามองฉันด้วยสายตาแบบนี้นะ ก็ไม่แปลก เพราะว่าในแต่ละวันมีผู้หญิงมากหน้าหลายตาที่หลงเสน่ห์ผม และเข้ามาหาผมแล้วใช้วิธีแบบคุณ เพื่อที่จะได้เข้าถึงตัวผม แต่ผมขอบอกวิธีตื้นๆแบบนี้ เก็บไปใช้กับผู้ชายอ่อนหัดเถอะนะ สาวน้อย หยุด หยุดเรียกฉันว่าสาวน้อยสักที ฉันมีชื่อของฉัน ฉันไม่ใช่สาวน้อย ฉันชื่อพบรัก ฮะ เธอชื่ออะไรนะ ชื่อเธอช่างแปลกประหลาดจริงๆ พูดจบ เขาก็หัวเราะขบขันในชื่อของเธอ ยิ่งเพิ่มความโกรธให้กับพบรักขึ้นอีกหลายเท่า ณ ตอนนี้ความโกรธที่เธอมีกลบเกลื่อนความกลัวในตอนแรกของเธอหมดแล้ว จากที่ตอนแรกเมื่อเห็นร่างของชายหนุ่มรูปงามสูงใหญ่ แต่ในตอนนี้ในสายตาของเธอเขาก็แค่มดตัวหนึ่ง ตกลง คุณจะขอโทษฉันหรือไม่ที่คุณเดินชนฉัน ผมว่าไม่จำเป็น เพราะว่าผมไม่ได้เดินชนคุณ เอาวิธีนี้ไปใช้กับผู้ชายคนอื่นเถอะ สาวน้อย พบรัก กระโดดและยกมือขึ้น แล้วฟาดไปบนใบหน้าของชายหนุ่มอย่างเต็มแรง ด้วยว่าความสูงของเธอที่มีเพียงน้อยนิด รู้จักฉันน้อยไปแล้ว ไอ้คนไม่มีมารยาทต่ำ พูดจบ เธอก็เดินจากไป ส่วนชายหนุ่มยังคงตกตะลึง เพราะนึกไม่ถึงว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นกับเขา เมื่อเขาตั้งสติได้ เขารีบสั่งลูกน้อง ตามผู้หญิงคนนั้นไป ครับนาย สองบอดี้การ์ดหายไปสักครู่ แล้วกลับมารายงานชายหนุ่มว่า ผู้หญิงคนนั้นมากับคุณโทมัสครับนาย ว่าแต่นายสองคนเห็นไหมว่าฉันเดินไปชนหล่อนจริงหรือเปล่า ตามที่หล่อนกล่าวอ้าง สองบอดี้การ์ดตอบแทบจะประสานเสียงกันว่า จริงครับนาย ที่ไหน หน้าห้องน้ำครับ พวกเราสองคนยังช่วยพยุงเธอขึ้นมาเลยครับนาย นี่ เรื่องที่หล่อนพูดเป็นความจริงหรือนี่ เห็นทีเราจะต้องทำความรู้จักกันไว้แล้วล่ะ แม่เสือน้อย ชายรูปงามมองตรงไปยังโต๊ะของโทมัสอย่างมีเลศใน จบตอนที่หนึ่งค่ะสำหรับนิยายเสียงเรื่องสอนรักมาเฟียนะคะ อย่าลืมโปรดติดตามตอนต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ส้มฉุนขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ